สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมโอชนะจนมาพบปะพูดคุยกับสมาชิกทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยนำเอาพระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับมาให้ชม วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับได้พระกิ่งชินบัญชรเศรษฐีมานะครับเป็นเนื้อนวะ นะครับ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยทั้งหมดทุกเนื้อเนี่ยรวมกันเนี่ยราวๆแค่ 1,500 องค์ นะครับเป็นพระกิ่งที่ถือว่าเป็นพระกิ่งหลักๆของหลวงปู่พระมหาศิลาเลยนะครับพิธีการจัดสร้างเนี่ย นะครับ และพิธีปลุกเสกเนี่ยจัดได้อย่าง ยิ่งใหญ่และก็เข้มขลังมาก นะครับ ขอกล่าวเท้าความไปถึงพระกิ่งชินบัญชรนะครับพระกิ่งชินบัญชรเนี่ยต้นตำรับจริงๆเนี่ยก็คือ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับแห่งวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับซึ่งพระกิ่งของท่านนะครับทำการจัดสร้างมาแล้วก็มีประสบการณ์เนี่ยสูงมากได้รับความนิยมจากศิษยานุศิษย์ นะครับสนนราคาเนี่ยองค์ละหลายแสนเลยนะครับ พระอาจารย์ของผมท่านเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยที่ท่านเป็นฆราวาสนะครับตอนที่ท่านเรียนจบมาใหม่ๆแล้วทำงานนะครับ ท่านบอกว่าพระกิ่งชินบัญชรเนี่ยของหลวงปู่ทิมเนี่ยองค์ละ700ครับยุคก่อนนะครับรวมกันทั้งพระกิ่งชินบัญชรแล้วก็ชัยวัฒน์นะครับ1,100หรือ2,100หรือ 1,200เนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ระยะเวลาผ่านมานะครับประมาณ 20-30 ปีนะครับ ทุกวันนี้ <coughs> เนี่ยองค์ละหลายแสนนะครับ วันนี้ผมก็เลยนะครับจะนำเอาพระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่พระมหาศิลามาให้ชมนะครับ พระกิ่งชินบัญชรเศรษฐีเนี่ยปลูกเสกในปี 2564 นะครับ เนื้อนี่เป็นเนื้อนวโลหะนะครับแต่ที่แตกต่างกันเนี่ยจะเป็นด้านล่างนะครับจะมีก้นทองแดงก้นทองฝาบาทแล้วก็ก้นเงินนะครับ เนื้อเนี่ยส่วนมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อนวะ นะครับนวโลหะเป็นการหลอมรวมเอาโลหะทั้ง9ชนิดนะครับตามตำรับการหลอมหล่อของครูบาอาจารย์นะครับซึ่งจะรวมเอา โลหะประเภทเหล็กนะครับปลอดทองแดงทองคำเงินนะครับเจ้า สังกะสีนวชินนะครับ บริสุทธิ์นะครับรวมทั้งหมด9อย่างนะครับ ตามตำรับตำราของครูบาอาจารย์ยุคเก่าๆเนี่ยบอกว่านวโลหะเนี่ย ถ้าหลอมรวมตามตำรับในสมัยโบราณกาลเนี่ย นะครับจะให้พุทธคุณจะเกิดความเข้มขลังเป็นรองเพียงแค่เหล็กไหลเท่านั้น จึงเป็นที่มาของการจัดสร้างวัตถุมงคลใน เนื้อนวโลหะนะครับ พระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่พระมหาศิลาที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ถอดแบบมาจากพระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิมอิสริโก นะครับแล้วก็ยังได้รับ ชนวนแล้วก็โลหะ นะครับในครั้งพิธีปลุกเสก พระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับโดยได้รับมอบจากศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมเนี่ยก็คืออาจารย์ชินพรสุขสถิตนะครับ ได้รับมาจำนวนเยอะด้วยนะครับมา เททองนะครับมาหล่อพระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่พระมหาศิลา และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตนะครับลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงปู่พระมหาศิลาจะต้องตามหาพระกิ่งรุ่นนี้ แล้วก็จะได้รับความนิยม เหมือนกันกับพระกิ่งของหลวงปู่ทิมเลยก็ว่าได้นะครับ และพระกิ่งชุดนี้ยังได้ทำการหล่อ ที่โรงหล่อเดียวกันกับพระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิม นะครับ ให้ชมความสวยงามให้ชม เอกลักษณ์นะครับดูผิววรรณะดูความเข้มขลังของเนื้อนวะนะครับใช้ไปนานๆจะเกิดความ มันนะครับผิวนี่จะกลับดำนะครับจะดูมีความเข้มขลังมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาสนนราคาเนี่ยยังไม่แพงนะครับยังหาเก็บพอหาเก็บได้อยู่นะครับ ราคาเท่านี้ถ้าเทียบกับ พระกิ่ง หลักๆแล้วก็เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับไปชมที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของพระกิ่งชุดนี้นะครับเป็นก้นทองแดงครับองค์นี้ต่อโค้ด สอสลาแล้วก็มีดอกจันล้อมรอบนะครับตอกรันนัมเบอร์ทุกองค์นะครับ อันนี้องค์นี้หมายเลข304นะครับ ด้านบนสุดนะครับมีคำว่าชินบัญชรนะครับซึ่งเป็นชื่อรุ่นนั่นเอง ด้านหลังนะครับจะมีโค้ด เนี่ยเหมือนโค้ดหยดน้ำหรือโค้ดเมล็ดงาของหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็มีตัวนะ นะครับเป็นภาษาขอม นะครับ ให้ชมความสวยงามนะครับเพื่อสมาชิกทุกท่านนะครับไปเจอไป เห็นตามแผงพระหรือว่าไปเจอตามบ้านเห็นตามญาตินะครับจะได้เลือกเก็บสะสมจะได้เช่าบูชาได้นะครับราคานี้ก็อยู่หลักพันกลางๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปด้วยพระกิ่งนะครับชินบัญชรเศรษฐีของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ